ติดคุกแล้วเนี่ยทนายไม่ได้ติดด้วยผมนัดประชุมอีกทีในวันอาทิตย์6 โมงเย็นที่สโมสรตำรวจก็เพื่อจะไล่ในส่วนของพยานฐานฝ่ายสืบสวน แล้ววันจันทร์ 10 โมงนัดประชุมฝ่ายสอบสวน เพื่อจะเอาทั้งสืบทั้งสอบมาแพ็กรวมกัน ผมยืนยันว่ามีความรัดกุมรอบคอบ แล้วก็เก็บรายละเอียดได้หมด วันนี้อย่าไปคิดนะครับว่าแอมเขาไม่อยู่ด้วยช่วงตาย เรามีไทม์ไลน์เรามีการเชื่อมโยงเรื่องโทรศัพท์นะ ว่ามาเจอกัน ไม่จำเป็นจะต้องมีภาพการมาเห็นกัน การรู้จักกันเนี่ยเราไล่ความเชื่อมโยงได้หมด เพราะฉะนั้นไอ้เทคนิคแบบนี้เนี่ยเป็นเทคนิคที่ไม่ได้แอมตัวเอง เป็นเทคนิคที่ต้องมีตำรวจบอกให้ และตำรวจคนนั้นต้องรู้เรื่องการสอบสวนนะว่าต้องตัดเวลาช่วงนี้ออกถ้าตัดช่วงไหนออกก็ตามนะอาชญากรรมทุกอาชญากรรมมันมีร่องรอยหมดนะเมื่อวานก็ชั่งใจอยู่แล้วนะผมไม่ได้รอตรงนี้นะเพราะว่าหลักฐานเนี่ยเรามีไปถึง 80% แล้วเขาจะไปแบบแต่จะไม่ให้การให้การไงไม่มีประโยชน์เมื่อเราสอบสวนไปจนสุดท้ายเขารู้เนี่ย เขาต้องยอมจำนนต่อหลักฐาน
ว่าทนายมีความพยายามจะช่วยเหลือแอมทุกคดีเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่าเท่าที่ทราบนะทนายกับแอมเขาเป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็สนิทกันมากอยู่แล้วการจะว่าความให้ลูกความก็ไม่ผิดทนายเขาจะว่ายังไงก็ให้เขาว่าไปค่ะและในช่วงวันหยุดเนี่ยก็ได้กำชับนะคะให้ทุกฝ่ายไปทำงานซึ่งตนเองได้นัดหมายประชุมพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมนี้ช่วงเวลา 18 นาฬิกานะคะ
มาจ้ามาดูข่าวกับแม่น้อยอุดรสกิดข่าวด้วยกันนะคะ
เพื่อจะไปไล่ดูพยานหลักฐานของฝ่ายสืบสวน ส่วนในวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคมนี้
มาดูกับแม่น้อยจ้ามาดูข่าวนะคะ
ช่วงเวลา 10 นาฬิกา ได้นัดหมายประชุมฝ่ายสอบสวนค่ะเพื่อจะให้นำพยานหลักฐานทั้งหมดมารวมกันตนเองยืนยันนะคะว่าคดีนี้มีความรัดกุมรอบคอบและก็เก็บรายละเอียดได้ทั้งหมดค่ะ บิ๊กโจ๊กยังบอกว่าวันนี้อย่าคิดว่าแอมไม่ได้อยู่ด้วยในช่วงตายแล้วจะเอาผิดไม่ได้นะเพราะมีการเชื่อมโยงไทม์ไลน์ทั้งหมดว่ามาเจอกันกับผู้ตายโดยไม่จำเป็นต้องมีภาพมาเจอกันก็ได้และการรู้จักกันก็สามารถไล่ความเชื่อมโยงได้หมดซึ่งเทคนิคแบบนี้เป็นเทคนิคที่แอมเนี่ยไม่ได้คิดเองนะคะแต่น่าจะมีตำรวจบอกให้แล้วตำรวจคนนั้นก็ต้องรู้เรื่องงานสอบสวนแต่จะตัดช่วงเวลาไหนออกก็ตามก็ยังคงมีร่องรอยเหลืออยู่